โอ้น้ำท่วมน้ำท่วม โอ้ยถนนพังหมดแล้ว
เฮ้ยหาไปหาปลา
โอ้ยน้ำท่วมครับพี่น้องเอ้ย ครับเป็นช่วงๆครับมีเป็นช่วงๆนะ ที่เห็นท่วมอยู่นี่เป็นละลอกละลอกครับ โอ้ยดูดิพี่น้องน้ำไหมมันไหลครับครับ น้ำท่วมครับน้ำท่วม นี่น่าจะถือพิษบักโนลู่เลย โนลู่มันทำผิด โอ้หลุมไหม มีแต่หลุมใหญ่ๆเว้ย โอ้ น้ำท่วมถนนพังหมดแล้ว ฝนตกพี่น้อง ฝนตก ระวังทางแล้ว ตอนนี้ฝนตกครับว่ายคือควันขาวทวนๆในรถคันนี้ ไม่เปียก ฝนตกครับผม น้ำกระท่วมทางพร้อมป่านนี้ เสียตินบอกให้เขาไปหาคือสิบ่ได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีผามานำครับ ผาเต็มรถเลยครับ ถุงผ้า ต้องเอาไปส่งเพิ่นครับ บรรยากาศตอนนี้ ฝนลงเม็ดแล้วครับพี่น้อง เราก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะครับ หลังจากออกจากกรุงเทพตั้งแต่เมื่อคืนครับผม โอ้สภาพถนนเละเทะเลยครับไม่ไหวแล้วนี่ สภาพถนนนี่แย่เลยเนี่ยโอ้ย แล้ว เออ เสียงเบรก เบรกกระกือกระกือกเลย เดี๋ยวก็จะแวะเติมน้ำมันครับเติมน้ำมัน เพราะว่า ต้องเติมน้ำมันก่อน เติมมาจากกรุงเทพ สองพัน ครับ ตอนนี้เหลือ ไม่ถึงครึ่งของครึ่งถังเลย น้ำมันก็แพงมากนะครับ นะ โอ้ ดูสภาพครับ สภาพ วิ่งลุยฝนมา โอ้ แอร์ น้ำแอร์หยดปับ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 เลย เย็นจัด นี่ครับ ในแวะเติมน้ำมัน เติมมาจากกรุงเทพ สองพัน ครับ ตอนนี้มาเติม ที่บุรีรัมย์อีกเป็น สามพันห้าร้อย แล้ว โอ้ย น้ำมันขึ้นครับวันนี้ ดูตรวจสอบ สัมภาระสิ่งของก่อนครับ ว่าอยู่ดีไหม นะ โอ้ นี่ครับ ของเต็มรถเลย แบตเตอรี่ลูกนี้มันเดือดครับ มันรั่ว ดูซีลท้ายเกียร์หยดปังปังเลยน้ำมันเครื่องนะครับ สภาพ โอ้ยยางดูดิ ยางเส้นในไปแล้ว ถึงบ้านกันเด้อ ถึงบ้านกันเด้อ ดูความเรียบร้อย ของรถ โอ้โห เจอ ฝนครับ เจอฝนระหว่างทาง นะ ก็มอมแมมนะครับ ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่ เดี๋ยวขยับรถก่อน เอ้ย เอาเจ้าคือมาจอดขวางไฟไว้ล่ะ ไปทำไม เสียงเบรกดังครืดครืดครืดเลยพี่น้อง เพราะว่า เอ่อ ลุยน้ำท่วมมาครับเมื่อกี้ เจอน้ำท่วมบ่ปวดเยี่ยวบ่ ปวดเยี่ยวบ่ หลานชายครับนายรอด นายรอดนายรอด พ่อกับแม่เขา ทำงานกรุงเทพ อ่ะพ่ออยู่บริษัทต่อเรือนะครับ ต่อเรือทำเรือสปีดโบ๊ทของบริษัทฝรั่ง ส่วนแม่เขาเป็นพยาบาล ก็ดูแลมาตั้งแต่เกิดนะครับก็ติดลุงติดป้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แวะ ยืดเส้นยืดสายนิดนิดนึง นะครับ อยู่ที่ปั๊มปตทครับผม โอ้ย สภาพดูไม่จืดเลย <laughs> โอ้ย นี่ครับ แวะจอดพักเหนื่อยแป๊บหนึ่ง นะครับ แล้วค่อยออกเดินทางต่อครับผม เดี๋ยวจะ อ่า อีก ประมาณสักสองร้อยกว่าโลครับ ก็ถึงบ้านนะ ต้องขอโทษขออภัยทีมงานโทรหนึ่ง นะครับ เสียตินด้วย เพราะว่า ไม่น่าจะ ได้แวะเข้าไปที่บ้านกรวดนะครับ เนื่องจากว่า เอ่อ มีผ้า อยู่ท้ายรถเต็มเลยนะครับ เอาผ้ามาเต็มเลย ผ้านี้ เขาฝากด้วยครับ เอาไปส่ง ต้องเอาไปส่งให้เขาด้วย นะครับ กลัวฝน ตอนนี้ก็ลงเม็ดแล้วครับ ฝนลงเม็ดแล้ว ดูฟ้าฝนดิ ไม่เป็นใจเลย ถ้าเกิดผมไม่มีผ้ากับ อ่า เห็นไหมผ้าใบคลุมอยู่เนี่ยครับ นี่คือตู้นะครับ ตู้เสื้อผ้าที่รื้อออกเป็นชิ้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 นแล้ว ถ้าไม่มีของพวกนี้เนี่ย ผมก็แวะบ้านกรวดได้ แต่เนื่องจากว่ามันมี มีเสื้อผ้าแล้วก็มีตู้ไม้นะครับ ก็เลยไม่สามารถแวะเข้าไปบ้านกรวดได้นะครับ ต้องขอโทษขออภัยเสียตินด้วยเด้อพี่น้อง ซื้อค่ายนะ อ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะได้ออกเดินทางต่อแล้วครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยมีความสุขทุกๆคนครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ